รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตอน
งานบุญอลเวง
งานบุญอลเวง
โอ้ลำโขงเอ้ยก่อนนี้เคยมาพลอดกัน
เอ๊ะ อ้าว
โขงงามยามสายัน
โอ้โห
เบิ่งทุกวันละบ่มีเบื่อตา
โอ้แม่เจ้าลีลา
เบิ่งขอบฟ้าละบ่มีจืดจา
นาน
ง โอ้ย
เอะ
เสียงหายเลยอะ
เจ๊ไฝ ร้องเพลงซะจนเสียงแหบแห้งจะประชันที่ใดเหรอขอรับ จะไปแกงและร้องเพลง ไม่รู้เรื่องเลยขอรับกระผม แต่ว่าอย่าหักโหมนะขอรับมาอึกเป็นห่วง ไปต่อดีกว่า
เอาละ เอา firm and fit เอา fit and firm firm and fit แล้วก็
อ้าว เอ๊ะ
fit and firm อ๋อเฮ้ยจะอบเฮ้ย
นี่ก็อีกคนนึง วันนี้เขาเป็นอะไรกันเนาะ
เฮ้ย ชุบ ตับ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 จ้ะเฮ้ย
โอ้
โอ้โหแม่
เก่งจังเลยสุดยอดเลย
ลีลาเขาเด็ดจริงยอดเลยนะเนี่ยครับไม่รู้รสชาติจะเด็ดหรือเปล่า
โอ้มวยเล็กหมวยใหญ่วันนี้ชาวบ้านเขาเป็นอะไรกันหรอดูแปลกๆนะขอรับอ๋อ ก็อาทิตย์หน้าจะมีงานบุญประจำปีไง ใช่จะมีการจัดแข่งขันร้องเพลงแข่งโชว์กล้ามแล้วก็แข่งส้มตำลีลา มาอึกไม่รู้เลยเหรอจ๊ะ เอ๊ะงานบุญประจำปีเหรอขอรับ เฮ้ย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 หลวงพี่ขอรับอาทิตย์หน้าจะมีงานบุญประจำปีเหรอขอรับ
หืม ใช่ นี่หลวงตาให้ทางวัดทำกิจกรรมอยู่เหมือนกันนะ
ใช่แล้วพวกเราจะออกซุ้มถามตอบปัญหาธรรม แม่เจ้าน่าสนุกจังเลยขอรับมาอึกนะอยากให้ถึงวันงานเร็วๆจังเลยขอรับ
เชิญเลยครับพ่อแม่พี่น้องอย่า
เลย
ลูกโป่งด้านนี้เลยนะครับ
ชักช้าสองมือลูกกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้า
อย่าเบียดนะอย่าเบียด
ว้า
มา
วโอ้โห สุดยอดเลยอลังการงานสร้างจริงๆ
นี่เนี่ย หยิบปืนเชิญด้านนี้เลยครับ เชิญเลยครับ
ว้าย
เฮ้ยมา เดินยังไงไม่มองทางเลยดูดิผมเสียทรงหมดเห็นไหม
มาอึกกำลังจะเดินไปไหนเหรอไปกับพวกเราไหมพวกเรากำลังจะไปซุ้มตอบปัญหาธรรมพอดีเลยอ่ะ
ไม่ไหม
ไปขอรับ
อีนี่บังเชิญดูงูก่อนเลยจ้า
ฮัลโหล test 1 2 1 2เอาละนะคำถามแรก อะไรเอ่ยยิ่งฆ่ายิ่งได้บุญ
ยุงค่ะยิ่งฆ่ามากยิ่งได้บุญมากเพราะมันจะได้ไม่ไปกัดคนอื่นค่ะ
น่าจะใช่
ถูกไหม
ผิดแล้วฆ่ายุงเนี่ยบาปนะโยมหมวยเล็ก
และอะไรล่ะฮะ
กิเลสครับ
และถูกไหมนั่นน่ะ
ถูกต้องนะครับ
ถูกอีกแม่เก่ง
ของรางวัลสำหรับคำถามนี้เป็นกระจกเอาไว้ใช้สำรวจตัวเองว่ามีกิเลสเยอะหรือน้อย
ความสามารถล้วนๆ เอาล่ะครับแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยการประกวดชายงามประจำปี
เย้
เอาเลย
เชียร์อยู่นะจ๊ะ
รออยู่
เนี่ยนะงามแล้วเหรอ
แงเต็มที่แล้วได้แค่เนี้ย
ระวังระเบิดนะพ่อคุณ
การแข่งขันชายงามของเราไม่ได้ดูกล้ามสวยอย่างเดียวนะครับ นอกจากกล้ามสวยแล้วยังต้องยิ้มสวยด้วยเอาละยิ้มเลย
ยิ้มแบบนี้
ยิ้มอย่างนี้อย่ายิ้มเลยสยอง
ดูครับนั่นเบอร์9มาจากหมู่บ้านคลองพุทธชื่อพี่เบิร์ต กล้ามสวยยิ้มก็สวย
โอ้สวัสดีครับพี่น้อง เออ
แบบเนี้ยต้องเข้ารอบแง่ๆเลย
อยู่แล้ว
โดน
ล่ะ
ฮะ
ใจ
ครับ
รักทุกคนนะครับ
แล้วดูครับเบอร์4ตัวเต็งอีกคนแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วพี่บึกนั่นเองครับ แน่นทุกส่วนครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้รู้กันว่าใครจะได้เข้ารอบ2คนสุดท้าย
ดีจังเลยรู้ๆกันอยู่
แต่ละคน ใช่
ลุงลงมาเถอะ
ทำไมนั่นห่อเหี่ยวเหลือเกินอ้าวแล้วกลับแล้วเหรอ
อย่ากล้ามาแข่งกับเขาเนาะ ฮะเอาละคำถามของอาตมานะ ไฟอะไรที่ร้อนที่สุด
วับไฟลวกครับเนนร้อนมากๆ
<laughs> ยังตอบไม่ถูกนะโยมแจ็ค
เอา
อัวรู้อัวรู้
เอาล่ะครับในที่สุดเราก็ได้ผู้เข้าชิง2คนสุดท้าย คนแรกไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแชมป์เก่าของเรา พี่บึกครับ
พี่เลย
นี่
โอ้โหลีลาดี
ส่วนคนที่สอง พี่เบิร์ต มาจากหมู่บ้านคลองพุทธจ้า
เบิร์ดรักทุกคนนะครับ
พี่เบิร์ดหล่อจังเลย
ครับครับขอบคุณครับ
รักพี่เบิร์ดจังเลยจ้า
ฮะเหมือนกันเบิร์ดก็รักทุกคน
เอาละครับการแข่งรอบชิงเริ่มได้
เอาเลยครับป้าบให้ ถีบ
ยอดเลยจ้า
นะครับนี่ครับกล้ามด้านขวา
นี่นะ
ตามด้วยกล้ามด้าน
เบ่งอีกเบ่งอีกพี่เบิร์ดเบ่ง
นี่เหมือนกัน
ซ้าย
อีก
ไงเบิร์ด
ว่าไงปึก
ปีที่แล้วแพ้ไปเนี่ยยังไม่เข็ดอีกเหรอ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเจ็บแล้วไม่จำนะ ปีนี้กลับมานึกว่าเบิร์ดจะฟิตกว่านี้ซะอีกไงนี่ดูไปแล้วนะไม่พัฒนาขึ้นเลยนะ นี่เป็นไง
นี่หน่อย ว่าไงนะ เอาเวลามีของมาซื้อของและชักลามาอ้วจะโกรกจงตัวร่องเป็นไฟเลยอ่ะพอชาลั่งอ้วเขาตอบว่าไฟที่ร่องที่สุดก็คือไฟโกรก
ฮะถูกครับ
เห็นไหม
ความโกรธคือไฟที่ร้อนที่สุดเพราะมันจะเผาผลาญตัวเราเองจนทำให้เราไม่เหลืออะไรเลย
เออสุดจะปวดแล้ว
คม
พี่เบิร์ดอย่ายอมแพ้
ปีดมันปีดมันปีดมาก
สู้เขาพี่เบิร์ด
เอาละครับผลการตัดสินก็มาอยู่ในมือผมแล้ว ผู้ชนะได้แก่
ใคร
พี่บึกครับ
เบิร์ดรับไม่ได้
แม่น่าเสียดายจริงกระผมบอกแล้วว่าเราไม่ได้ตัดสินที่กล้ามสวยอย่างเดียวแต่หน้าตาจะต้องยิ้มแย้มด้วยนะครับ
เอาละครับของรางวัลสำหรับคำถามนี้ก็คือ
คืออะไรเอ่ย
กระติกน้ำแข็งพร้อมน้ำแข็งครับเอาไว้ดับอารมณ์โกรธนะ
ขอบพระคุณมากครับเนน
เอาละครับ การประกวดรอบต่อไป ได้แก่การประกวดตำส้มตำลีลาเด็ดสรติครับ
จุ๋ย แม่เราแข่งแล้วเดี๋ยวเรามานะเขาไปเชียร์แม่ก่อน ไปแหละ
การแข่งส้มตำนี้ เราจะเชิญให้มาตำกันทีละคนนะครับ
จ้า
คนแรกป้าติ่ง รองแชมป์จากปีที่แล้วครับ
อายไลเนอร์เยอะไปหน่อยหรือเปล่าป้า
ปีนี้รางวัลคงต้องเป็นของฉันแหละนะป้าจีด
แหม ถ้ามีความสามารถก็เอาถ้วยไปเลยอะ
ถ้าเป็น
แต่อย่าลืมนะว่าฉันน่ะเป็นถึงแชมป์เก่า
เอาละครับ เริ่มได้
เอาละนะ
เอาละเจ๊ ดูสากของแก
ยังไม่สากทองคำเลยนะ
ใช่สากหุ้มทองไฮโซไฮโซ
เป็นยังไงบ้างลีลาเด็ดไหม
โอ้โห มันช่างเป็นการตำที่ลีลาสุดยอดจริง ๆ เลยนะครับเนี่ยดูแล้วทึ่งทึ่งทึ่ง
สับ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 
นิ้วไม่เอานะเจ๊
ใส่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 
ส้มตำ
น้ำปลานิดมะขามหน่อย
ดูแล้วน้ำลายหกเลย
ชูรสอีก
อ๋อดู
ฝีมือจริงลีลาแกสุดยอดมาก โอ้ย ด้วยสองมือเรา เยี่ยมจริงเจ๊ อาเจ้าเอ้ยแค่นี้เด็กๆสู้แม่เราไม่ได้หรอก
โอ้โหย ไม่ไหวแล้วล่ะครับ แบบนี้ต้องขอชิม
แบ่งด้วยเด็กโคศกเป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไงอยากรู้
รสชาติดีครับ กลางๆ กินได้ทุกเพศทุกวัย เดี๋ยวรบกวนส่งให้คณะกรรมการชิมด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
เอาล่ะครับ ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไป
นี่ป้า ฉันว่ามะเขือเทศของป้าน่ะ มันมีกลิ่นนะซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
อ๋อ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน พอดีมันเหลือน่ะ ก็เลยเก็บเอาไว้อ่ะ
ไม่ตาย ดูทำเข้า
ฉันว่ามันก็ยังใช้ได้นะ เดี๋ยวเจอส้มตำรสจัดจ้านของฉันเข้าไปอ่ะ กลบกลิ่นหมดแหละคอยดูสิ
อุ้ยแล้วทำไมป้าไม่ซื้อใหม่ล่ะจ๊ะ
เอ้า จะซื้อทำไมให้เปลือง ของมันยังมีอยู่อะแบบว่าพอชนะแล้วจะได้เงินรางวัลเต็มๆเลยไง
เอาล่ะครับ ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป แชมป์ปีที่แล้ว ขอเชิญป้าจีดครับ
สวัสดีจ้า
มือหนึ่งของตำบลเลยนะเนี่ย
แม่ผมครับ นั่นแม่ผม
นั่นลูกเขา
แม่สู้สู้สู้เพื่อลูกนะ
เอาละครับ วันนี้เวลาของเราหมดแต่เพียงเท่านี้ ต้องมาตามลุ้นกันต่อ ว่าป้าจีจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ พบกันใหม่ในคราวต่อไปนะครับ
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ